โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาที่สองโปรดระมัดระวังด้วยครับอีกสักครู่ในชานชาลาที่สองฝั่งตรงข้ามสถานี จะมีขบวนรถธรรมดาชานเมืองขบวนที่สามศูนย์หนึ่ง เดินรับส่งผู้โดยสารจากกรุงเทพปลายทางสถานีดอนเมืองเข้าจอดเทียบนะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถนะครับ ท่านผู้โดยสารที่เดินทางเข้ากรุงเทพนะครับขอความกรุณาให้ผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถลงจากขบวนรถก่อนนะครับก่อนท่านขึ้นขบวนรถนะครับ ท่านผู้โดยสารที่เดินทางไปหลักสี่บางเขนกมสิบเอ็ดชุมทางบางซื่อสามเสนไปทางกรุงเทพขอความกรุณาท่านอย่าเพิ่งขึ้นขบวนรถนะครับ ขอความกรุณาให้ผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถลงจากขบวนรถก่อนครับ โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถนะครับขณะนี้ขบวนรถกำลังเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่สองนะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับ